ก็โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft อีกเช่นเคย ซึ่งเป็น Minecraft 0.14.3 นั่นเอง หรือหลายคนที่เขารู้จักกัน ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟแปลกๆหน่อยฮะ ต้นไม้นี่ดูสูงผิดปกตินะ เอาแม่มาเฉยเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่
นี่ดูดิครับ นี่เลยก้อนเมฆ
แห่งความหรรษานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหัวข้อของการ
เฮ้ยด่านนี้เล่นอยากเล่นว่ะ
หนุ่มเคยแต่งงานไหมเคย
นี่สวนสนุกไหมเนี่ย ดูดิ
ผมไม่ได้แต่งงานนี่ผมอยู่ทุกวันเนี่ยจะ30 ปีแล้ว
โห นี่เซิร์ฟอย่างน่าเล่นอ่ะ
ผมนกเลยนะ
เพื่อนแม่ผมเองเขาบอกว่าใจอย่าทิ้งนะ
โอเคครับเรา
แต่ถามว่ามีทะเลาะไหมก็มีบ้าง
ก็มาต่อกับเกมเลย
ปกติ
ของผมก็มีครั้งสองครั้งแต่ของมึงหนึ่งวันละหองสองวันละแหง
เอ้าไม่เอาข้าวเหรอแม่งั้นก็ไม่ต้องกิน
มีไหมถามจริง มีตีเมียไหม
ไม่เคย
พูดจริงๆ
ตั้งนานแล้ว
ยังไม่เห็นเลย
ตั้งนานแล้ว
ทำไมผิดบ่อยยัง
ต้อง
สวีดัตตั้งนานแล้ว
ทะเลาะกันเรื่องอะไรมีปากเสียงเรื่องอะไรส่วนมากที่หนีไปนอนบ้านเพื่อนอะไรเงี้ย
เรื่องผู้หญิง
ทำไมเราไม่หยุดอ่ะ ถ้าหยุดเนี่ยครอบครัวมันก็
ดูอย่างกับเซิร์ฟแหลก
หยุด ฝ่ายพี่เราหยุดแล้ว
แต่
ผู้หญิงเขาไม่หยุด อ้าวเทปนี้ครอบครัวกูแตกแน่เลยไหนคุยเรื่องนี้แล้วเหรอ
ไม่ใช่งั้นไม่ใช่งานแล้วจะถามดูว่าพี่เท่งแต่งงานไหม
ไม่เคยแต่งไม่เคยแต่ง
อยู่กันกี่ปีแล้ว กับคนนี้
ก็มีคนเดียวแหละ
ก็คนเดียวก็กับคนนี้ไงน้องมาลาเนี่ย
อยู่25 ปีแล้ว25 ปี
26 ปี26 ปี
นะใช่
แสดงว่าเป็นคนเอาใจเมียเก่งเลยถามจริงแล้วทำไมไม่แต่งแล้วมาลาเขาไม่คิดจะแต่งบ้างเหรอ
ก็อยู่ด้วยกันก็ไม่ได้แต่งเลย
ปัตเตอร์
แล้วคิดอยากจะแต่งไหม
ครับ
ช่วยกันต่อนี่หน่อยดิ
อะไรครับ
เราไม่มีตังค์
รถไฟพุ่งความเร็วสูง
อันนี้คือเหตุผลหนึ่งนะ
เฮ้ยดูตัวพี่นี้ดิ
แต่การแต่งงานดีนะการแต่งงานคือเป็นการให้เกียรติฝ่ายหญิง
ใช่ญาติฝ่ายพี่น้องเขาจะได้รับทราบรับรู้ไง
ไม่ได้แต่งงานแต่ว่าได้ไปคุยกับ
ญาติผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่คุยกับพ่อเขา
มาแข่งกันปะล่ะ
ผูกข้อไม้ข้อมือกัน
ประมาณนั้น
แต่นี่อ่ะ
แต่ปีนี้ไม่เคยผ่านการแต่งงาน
ไม่เคยผ่านแต่งงานแต่เคยไปงาน
เซิร์ฟแหลกประจำ
เขาไม่แหละ
แต่งงาน เคยไปงานแต่งงานวันนี้เราเชิญเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนมา
เป้วงไม้
เป้วงไม้
ไม้วงเป้
เป้วงไม้
ไม้วงเป้ ไม้เนี่ยวงของเป้
ถามเขา
นี่นายเป็นนี่เหรอนายอ่ะ
ใช่แล้ว
ไอ้ว่า
คุณเป้
เป็นแบบใหม่
อ้าวเขาเชิญคุณเป้
เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
นักเรียนแลกเปลี่ยนศิษย์เก่าจากโรงเรียนปรินรอยัลวิทยาลัยเชียงใหม่ เป้วงไม้ เขาชื่อเป้
แต่อยู่วงไม้
วงไม้
ไม่ได้เอาไม้วงเป้
คือวงนี้ครับ เป้ไม่มีหัวหน้าเป็นเพื่อนกันก่อตั้งกันมาเป็นวงไม้เป้วงไม้ถามเป้ก่อนแต่งงานหรือยัง
ยังครับ แล้วเคยมีไหมเคยมีแฟนมีอะไรไหม
มีแฟนครับมีแฟนครับแต่ไม่เคยมีลูกเหมือนพี่นะพี่ มาปุ๊บมีแฟนปุ๊บมีลูกเลยอย่างนี้ไม่เคย
มันต้องได้ข้อมูลมาจากใคร
ก็โอเคโอ้โห
ฟังอยู่ไง
เนี่ยแหละ
มาจากคนอื่นไหม
โอ้ไปร้องเพลงประจำ
หรือเขาเรียกว่าปากกาโฮปากกาโฮโลมาการุม
ผมว่านะอารมณ์นะการแต่งงานว่ายุคเก่าๆก่อนๆเนี่ยอารมณ์การแต่งงานมันสนุกนะ
คงจะตั้งชื่อตอนว่า
ขาดไม่ได้คือต้องมีคนเมา
เมืองสุดแปลก อย่าพุ่งด้วยความเร็วสูงฮะ
ไม่
ไปแล้วรถไฟความเร็วสูงอ่ะโอ้
แต่สิ่งที่ถืออยู่เห็นไหม
หนู
คือกล้วย ต้นกล้วย เพื่ออะไรรู้ป่ะ
ขนมอะไรอ่ะเขาเรียกอะไรขนม
เอาต้องถามต้น
พี่ไปไหน
ปรับ
เดี๋ยวกลับไป
กล้วยก่อน
คุยกับมึงต้องมีมีดมีปืน เพราะมึงประชิดตัวกูมากเลย
ต้นกล้วยถือ
แข่งรถไฟกัน
มาเข้าของเลยดิ
ต้นกล้วยถือทำไมหายต่อก่อน
พี่มิ ก
ให้ลูกหลบหมดเลย
อ้าวนายเป็นปอบหมูมีชีวิตเหรอ
ปอกกล้วยเข้าปาก
ถูกต้อง
ไป
จริงไหม
ถูกหมดเลย
เอามันถ้าเกิดมันวัน
มันหยุดไม่ได้แล้วลาก่อนนะเพื่อน
ลาก่อนเข้าไปก่อน
ไม่ได้จริงอ่ะถามจริงเอา
ผมจะหาอะไรอย่าแต่งเลยงั้นน่ะ
เอามาโอ้
เย้ถึงเข้าถึงก่อนอีกอะ
แต่งถามจริงเหรอ
เอ้า
ไหนนายดูหน่อยจะ
แล้วถ้ามันหาไม่ได้เท่ง
มันต้องหาบ้าง
รถไฟทำไมมันขับช้าจังวะ
จริงแล้ว
หาไม่ได้ก็ต้องไปหา
หรือว่าเขียนคำว่ากล้วยใส่กระดาษ
โอ้ย เริ่มใส่ปากกาโห้ยแก
ไปไหนเนี่ย
แห่กันมาแห่จากอีกห้องนึงมาอีกห้องนึงโรงแรม
แล้วทำไมต้องเอาดอกกุหลาบโปรยเพราะอะไร
ความสวยงามไง
ปากกาโห้มาแล้ว
ทันเหมือนกันนะน้อง
ก่อนน้องพวกคุณก็เอาออกมาแหละ
ไอ้พี่ก็หัวดิ่งลงไปนะ
แต่ก็ไม่แน่ บรรยากาศดีแล้วก็
เดี๋ยวเจอกันชาติหน้า
หอมดีแล้วก็สุดท้ายก็จะมีเค้ก แล้วตอนท้ายเขาจะเจ้าบ่าวเจ้าสาวโยนดอกไม้ข้ามหัวแล้วก็แย่งกัน
ใครรับได้ก็ถือว่าเป็นคู่ต่อไป
อ่าประมาณ
เอาไปทำเหมือนงานศพเลยนะงานศพเดี๋ยวนี้ ตามวัดเดี๋ยวนี้มีนะ ถ้างานแต่งเจ้าบ่าวโยนดอกไม้
เออ
นี่สัปเหร่อก็โยนพวงหรีด
นี่จะมืดอีกแล้วเหรอเดี๋ยวเปิดปากกาโห้แป๊บอ่ะ
อย่าเล่นดี
ว่าแต่ทำไมหน่อย
กำลังคิดอยู่แต่ยังไม่มี
คนมันอยากเล่นนะทำไม
เอาเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาจำลองการแต่งงาน วันนี้ผมให้เป้เป็นเจ้าบ่าวเลย
แล้วเจ้าสาวอ่ะ
เจ้าสาวเตรียมมาให้แล้วมีเจ้าสาวให้ผมมี
มีแล้ว
พี่เตรียมมาแล้ว
นี
พี่มิกอยู่
่
หาแล้วหาแล้ว
นะ
ดีดีดีวันนี้ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องเจ้าสาว
พี่มิกไปไหนมากับรถไฟมาดี
เดี๋ยวจัดให้
ดีครับวันนี้ก็จะได้รู้เลย การแต่งงานต้องทำยังไงบ้างเตรียมตัว เดี๋ยวเป้ไปเจ้าบ่าว
<coughs> รถไฟสุดพิสดารเมืองแปลกๆ
อันนี้ผมทำเอง
อ๋อเหรอ
ครับผมก็ยังไม่ใช่ชุดแต่งงาน
ลาก่อนนะเพื่อนรถไฟฉันหยุดไม่ได้
อันนี้เราจำลองเฉยๆให้ดูตัวกันก่อน
ก่อนลาก่อน
ประมาณ
เอ้ย เดี๋ยวรถไฟ เอ้ย นายตัวโคตรประหลาดอะ
ถูกใจไหม
แต่ต้องไปศึกษากันอีกทีหนึ่ง
ชอบผู้หญิง
ปากกาโฮมาแล้ว
ก่อนก่อน
ปริศนาฟ้าแลบ
เต็มหน้าเลยเนี่ย
ใครวิ่งเร็ววะ โอ้โห
ห้าคือมนุษย์แต่ตาเดียว
ทำเองได้บายเท่งโหน่ง
เจอกันทุกครั้งมีความรู้ทุกครั้งนะคุณเท่ง
ครับผม
อันนี้แม่เหล็กเนี่ย
แม่เหล็ก ทำไมจึงมีแต่แม่เหล็กไม่มีลูกเหล็กท่อเหล็ก
มีแต่เราไม่ได้เอามา
วันนี้เรามีแม่เหล็กมาเป็นส่วนประกอบใช้ชื่อว่า สอดใส่ให้เธอสะอาด
ดีดีดี
นี่ โอ้โห
ข้างนอกล้างได้ข้างนอกล้างทำความสะอาดได้ข้างในไม่ได้
มือไม่ได้
ทำยังไงที่เราจะ
โอเคตอนนี้เราก็มาโอ้โห
ล้างในสะอาดได้
เฮ้ย รถ
ยาวไหม
เฮ้ยรถ
ไม้ยาวพันสก๊อตไบรท์ก็เข้าไป
หุย รถ
ได้
แต่ดีเราไม่มีไม้ยาวไง
หุยรถอะไรเนี่ยดูหน่อย
แต่ถ้ามีแม่เหล็กอย่างนี้
โอ้โห
มีแม่เหล็ก นี่แม่เหล็กนะครับ
นี่มันรถทหารช
สั
ดๆ
ดูกัน
ไม่ไปเอามาจากไหนวะ
สก๊อตไบรท์ก่อนนะ
สก๊อตไบรท์ก่อน
โอ้ไม่มีหนูทั้งหมดมีอันเดียวหนู
อันนี้เราไม่เอา
ในระดับบ้านเราที่เราอยู่
เราเอาอันนี้ถูกไหม
ผ่า
อย่างนี้ ยัดเข้าไป
บ้าน โอ้ยมนุษย์ตัวประหลาด
อย่างนี้นะครับนี่ใส่แม่เหล็กเข้าไป
หาบ้านหลังใหญ่ๆนี่ก็เฮ้ยเดี๋ยว
นะครับแล้วก็ใส่แม่เหล็กเข้าไป
ถ้าเกิดฉันอยู่ข้างบนนี่ฉันจะเป็นอะไรไหมอะ
แล้วก็ยัดไป
เอาแล้วพี่มิกอะ
ใส่แล้วยัดไป
อ้าว
ที่ไหนไม่บอกเลย
แล้วแม่เหล็ก ที่เหลือ
ไอ้ซอมบี้นี่
ก็มาดูดกัน
ดูกันนี่
เฮ้ย ซอมบี้
ความสะอาดข้างล่างเนี่ย
เล่นกันไหมล่ะ
มาลองดู
ก็คือทำง่ายๆครับผม
มาเขาอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวเอาของมาแป๊บ
เวลาเราจะล้างขวดนึงเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ฮะ
โอ้โหของอยู่ข้างบนแล้วก็ไม่บอก
2 ชั่วโมง โอ้โหสะอาดนะ
สะอาดสะอาดถ้ามีงานอะไรนะ
เสียเวลาที่สอง
แป๊บเดียวแป๊บเดียวล้างขวดสะอาดแล้ว
เหมาะสำหรับ ขวดนมลูก
ใช่
วิธีง่ายๆนะฮะลองทำกันที่บ้านนะครับเราไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อ
โอ้พี่มิกเอ้ย
อะไรที่ไอ้มันมากมายแล้วก็เสียตังค์โดยใช่เหตุด้วยครับผมทำเองได้บายเท่งโหน่ง
มนุษย์ตัวประหลาด
All New
ใครขึ้นไปเนี่ย
เมกาแคป
โอ้
โยเกิร์ตดัชชี่ซัมเมอร์
มาแข่งกันป้าล่ะ
แป๊บนึง
ลูกอมฮอน
เดี๋ยว มา แป๊บนึง นะขอเลือกดูหนังอะไรเอ้ยขอเลือกดูอะไรก่อน
โจมตีกัน
มา
บื้อบื้อบื้อ งงอ่ะนี่มันยิงไงไม่รู้
เขาไม่รู้
โอ้ช่างมันเถอะ ถ้าเกิดเราบึ้มอันนี้เราจะต้องเขาบอกว่าเขาทำลายเฮ้ย
สดชื่นเหมือนเราสองแนวดนตรีมาเจอกัน
นี่มันฮอนี่ ฮอมีโรลเดอร์ เฮ้ยสปอนป๊อปไปดูตัวสปอนป๊อป
ไปไหนไม่บอกเลย ไปไหนอ่ะ เขามองไม่เห็นแม่ป่ะ
ทั้งแถม
มองไม่เจอ
ทำงานเยอะขนาดนี้ พักผ่อนบ้างนะคะ
นี่อะไรเนี่ยสปอนป๊อปผู้ยิ่งใหญ่
เฮ้ยพี่มิกจะไปไหนอ่ะเขา
ข้าขอรับเจ้าขอให้ฟ้าผ่า
พี่มิกทำไมหนูตัวพี่มิกเป็นดำอ่ะ
นมข้นจืดคาร์เนชั่นผู้สร้างสรรค์หลากเมนูต้มยำใส่แล้วรู้ข้นน่าดูสดหมดชาม
ตัวเองโคตรคม
หมักหมูไว้แป๊บหนึ่งนุ่มตะลึงไม่ต้องถามเขียวหวานเทใส่ปากแกงข้นคลั่กนี่รักเลยปูผัดผงกะหรี่ซีแซ่บดีเกินจะเอ่ยไข่เจียวนุ่มหวาน
เอา ไม่พี่มิกอย่ามายุ่งกับเขา เขาสู้กันอยู่ ไหนจ๊ะ แต่ก็เขาสู้ก่อน
สปาเกตตีคนทันใดลอดช่องเด็ดทุกคำอร่อยล้ำไม่ซ้ำใคร
ปีประตู
สามารถต่อสู้ได้พี่มิก
เปิดประตูไหนอะ
สู้กัน มันของพี่มิกจะมีหีบ
ผิวดูสุขภาพดีต้องเริ่มตั้งแต่การเลือกสบู่อาบน้ำสบู่วาสลีน
ของเขาอยู่ไหนไม่รู้
ของหน้าประโมมีชีวิตเหรอ
บลูมอยส์เจอไรตี้ช่วยจากวาสลีนโลชั่นทำความสะอาดล้ำลึกที่คงความชุ่มชื่นให้ผิวดูสุขภาพดีขยายกว่า
เอ้ยไปอยู่ฝั่งพี่มิกดิตรงนู้นน่ะ
นู่นเหรอ
นี้ก็มั่นใจล่ะพิสูจน์สบู่
เออตรงนู้น
ต่อสู้เหรอ
วาสลีนใหม่แล้วหรือยัง
บอกว่าตรงนู้น
นู่นไหน
ตรงนู้น
นู่นเหรอ
เออ
นั่นไงเจอฮี
พี่มิกของพี่มิกมันมีอะไรมั่งอ่ะ
มีแต่มีด แป๊บหนึ่งปล่อยเสื้อปากกาโฮกัน
ของมันมีชีวิตดิ ขอดูหน่อยดิในหีบมีอะไร
แป๊บหนึ่ง โอเคแล้วก็มาต่อกับเกมเลย มานาอยู่ไหน โอ้ย
อันดับแรกก็ต้องหาฤกษ์
อย่าเพิ่งกากันได้ไหม
หาเรื่องฝ่ายก็หาลึกเราจัดการหมด
ได้ทั้งสองอย่าง คือบางทีเนี่ยครอบครัวของเจ้าบ่าวเจ้าสาวบางทีเขามีพระมีสินแสที่เขานับถืออยู่เขาก็จะไปหาฤกษ์มาเอง
เอาแล้วที่เขาบอกว่าสินแสมาดูบอกว่าคู่นี้แต่งไม่ได้ยังไงก็ได้ 40 ปีค่อยแต่ง
ผีเหรอ
ทำไงอ่ะ
เออมันต้องดูฤกษ์ด้วยเหรอผมถามจริง
ชิบี
คบกับแฟนผมก็ไม่ดูฤกษ์ดูยาม
อะไร
คือจริงๆมันมีอยู่สองอย่างถ้าแบบสมัยก่อน
นายเปิดอะไรเมื่อกี้
ถ้าตอนนี้เราเรียกว่า
GTA
ถ้าแบบคนที่ไม่ได้
เปิดดูนะผี
ไหนอะ
ถือฤกษ์ถือยามอะไรมากเป็นคนรุ่นใหม่เราก็ดูวันที่เราสะดวกวันที่เรา
เมื่อกี้ แล้วก็ออกมาแล้วอยู่นี่ว่ะ
เฮ้
พร้อม
ย
แต่งงานกัน
ไอ้บัก
แล้วเกิด
ไหน
มีคอนเซ็ปต์การงานแบบไหนเชิญคุณก้อยเลยครับผม
ไหนพี่มิก
เชิญนะฮะเดี๋ยวคุณก้อยต้องดู
ว่าที่เจ้าสาว
เป็นไงบ้าง
เดี๋ยว
นี่คุณก้อยดูเลย สมมติว่า คุณเป้อยากได้คอนเซ็ปต์งานแต่งงานเป็นยังไง
เล่าให้พี่ก้อยฟังหน่อยนะ ผมอยากได้
มาให้ลุกเริ่ม
คอนเซ็ปต์แบบ ง่ายๆแขกที่มาเนี่ยแบบมาแบบเหมือนมาร้านก๋วยเตี๋ยวอะฮะ
แบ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 
โอ้ยอยากไปแล้วเหม็น ไอ้โหน่งมึงโฆษณาแฝงตลอดเลย
ถามเป็นโหมดตามภาษารู้
มันไม่มีคนเข้าแล้ว
ลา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 
โอ้ยกินไปชามเดียว ตอนคืนไม่นอนนะ หอนทั้งคืนอ่ะ
ดับไฟด้วย
ไม่รู้วิญญาณมันรบกวนที่บ้านหอนทั้งคืน
นี่คือโคตรฐาน
โอ้ย แหมกระดูกกระเด้งไม่เรื่องหอนได้มั้ง
อะไรแม่
เอาเรื่องแต่งงานเนี่ย
อะไรเหรอ
ชอบสีอะไร
ชอบสีแดง
ชอบสีแดง เอา
ประกอบเข้างานก็ตีหัวที่คนเลือดอาบ
เอาแบบมีสีเอาแบบเป็นสีแบบมีธีมสักหน่อย
ไอ้หำเอ้ย
ไม่ได้เขาจะรู้ใจ
แนะนำให้เลือกสถานที่ก่อน เพราะฉะนั้นสถานที่ที่เราจะจัดหอประชุมโรงแรมอาจจะตัดไปก่อนก็ได้
ครับ
ก็เป็นสถานที่แบบร้านอาหาร outdoor หรือเป็นสวนสัตว์สวน
สวนสัตว์ สวนสาธารณะ คนบ้าบอแต่งงานสวนสัตว์
ไปทะเลอย่างเงี้ย
เฮ้ยนายอยู่ไหนเนี่ยตกลง
หรือถ้าเป็นร้านบะหมี่
แล้วพี่มิก
ร้านบะหมี่หลอด
อยู่ไหนก็อยู่นั้นน่ะ
อยู่บนฟ้า
คืนเลย
แหละ
เพราะมันเงียบมาตลอดใช่ไหม ที่เงียบเลย เงียบ
เฮ้ย สิเพนเพ่
เออ
เหมือนแบบ
โซโลลิสิบอบอ
รู้เลยว่างานไหนเป็นงานไหนเลย
เร็วๆดิเดี๋ยวหมดเวลา
เจ้าสาวชอบ
และโปรดติดตามตอนต่อไป
มีแบบมาให้ดูด้วยลองดูลองดูฮะ
อันนี้เดี๋ยวออก
มาแล้วจ้า
เออ
เหมือนงานศพ
อยู่ไหนอะ
โอเคครับวันนี้ผม โอเคครับวันนี้เดี๋ยวผมขอฉากตอนต่อไปครับ โปรดติดตามตอนต่อไป